เราย้อนไปก่อน คือเห็นเขาบอกว่าแชมป์ใต้เนี่ยผ่านมาเนี่ยรวมทั้งสองรอบเนี่ยทั้งหมดกี่เรือนจำเห็นเขาบอกเป็นสิบสิบเรือนจำเลยใช่ไหม
ใช่เป็นสิบสิบเรือนจำครับ
ไล่ได้ไหมไล่ได้ไหมเรือนจำ
ถ้าไล่ตั้งง่ายว่าเอาง่ายๆตั้งแต่ว่าเข้าพิเศษทนพิเศษทน
พิเศษทน
ครับผมไปบางขวาง
บางขวาง
บางขวางไปไว้หนุ่มปทุม
ไว้หนุ่ม
ไว้หนุ่มปทุมไประยอง
ระยอง
ระยองกลับมาไว้หนุ่มปทุม
อืม
แล้วก็คือว่าปล่อยเสร็จก็จะมาเป็นพวกสมุทรสาคร
อืม
แม่กลองสุพรรณบุรี
อืม ครับ
ราชบุรี
อืม
แล้วแวกเขต7เนี่ยผมก็ถือว่าครับผม
เขตเจ็ดไปหมดแล้ว
ครับผม
แชมป์ใต้เนี่ยเจอผมในรอบแรกเพิ่งก็ออกมาแล้วเข้าไปใหม่
ครับผมออกมาก็คือว่ามายิง
ออกมากี่เดือน
ออกมาได้ประมาณ7 เดือนครับ7 เดือนก็คือว่าความน้อยใจทางบ้านไงเมื่อก่อนเนี่ยคือเราออกมาปุ๊บคือเห็นน้องๆทุกคนก็มีกันอะไรกันเราก็อยากมีอยากได้ก็หลงผิดไปหน่อยพอหลงผิดไปปุ๊บก็พลาดคือไปยิงกับตำรวจมาอะไรมาเนี่ยคือว่าเมื่อก่อนเนี่ยคือว่าเจอ
อ่า ออกมาจาก
ครับผม
รอบแรกถูกไหมแล้วเราก็มาเดินแรง
ครับผม ครับผมคือออกมานี่ผมทำ
อีกครั้งหนึ่ง
ครับผมออกมาพูดง่ายๆว่าเจอด่านผมไม่เคยเบรกไม่เคยจอดแหกตลอด
เพราะว่าอะไรเราแหกตลอด
คือบางสิ่งบางอย่างถามว่ามีของผิดไหมในรถบางทีไม่มีนะครับ